คนที่ป่วยเป็นโรคกรดไหลย้อนเนี่ยมีเยอะมากครับประมาณ 7.4% ของประชากรคนไทยทั้งหมดหรือถ้าคิดเป็นตัวเลขราวๆก็ประมาณ5ล้านคนครับและยังมีคนที่กำลังจะป่วยเป็นโรคนี้อีกในอนาคตนะครับประมาณ 10-20% นะครับเป็นสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นทุกๆปีนะครับและความน่ากลัวของโรคกรดไหลย้อนคืออะไรครับก็คือมีอาการจุกเสียดแน่นท้องผะอืดผะอมกินอะไรไม่ได้เลยนะครับกินอะไรนิดหน่อยก็รู้สึกว่าคลื่นไส้อาเจียนนะครับแม้กระทั่งบางคนนะครับเป็นหนักถึงขนาดกินน้ำเปล่าก็จะรู้สึกคลื่นไส้อาเจียนแล้วนะครับมันก็ยิ่งทำให้ร่างกายอ่อนเพลียลงไปอีกนะครับแล้วก็จะมีอาการแสบท้องนะครับรวมถึงแสบตรงหน้าอกการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยจะเป็นไปได้ยากมากๆเลยในปัจจุบันไม่มียาอะไรที่จะสามารถรักษาให้หายขาดได้นะครับแล้วยิ่งบวกกับมีความรู้ความเข้าใจที่ผิดๆของคนไข้ก็ยิ่งทำให้อาการเนี้ยแย่ลงไปเรื่อยๆนะครับจนบางคนหลายๆคนนะครับจะเป็นโรคกรดไหลย้อนเนี่ยเราเรียกว่าระยะเรื้อรังครับก็คือเป็นมานานรักษายังไงก็ไม่หายครับเป็นหลายปีนะครับคนกลุ่มนี้ต้องใส่ใจต้องตั้งใจทำความเข้าใจว่าโรคนี้มันคืออะไรกันแน่นะครับผมจะมาสรุปให้ฟังเลยจริงๆเรารักษาให้หายขาดได้ครับไม่ยากเลยแค่วันนี้เราทำความรู้ความเข้าใจไปพร้อมๆกับผมครับโรคกรดไหลย้อนก็คือเป็นภาวะที่น้ำย่อยในกระเพาะเนี่ยมันไหลย้อนขึ้นมาตามทางเดินหลอดอาหารครับผมมีรูปให้ดูครับจะได้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับอย่างภาพขวามือตรงนี้ฮะก็คือ อวัยวะกระเพาะอาหารเนี่ยทำงานปกติไม่ได้เป็นโรคกรดไหลย้อนแต่ภาพซ้ายมือเนี่ยก็คือเป็นโรคกรดไหลย้อนแล้วก็คือกรดไหลย้อนหรือน้ำย่อยเนี่ยมันกำลังไหลย้อนขึ้นมาตามทางเดินหลอดอาหารครับซึ่งมันจะมีอวัยวะหนึ่งที่สำคัญครับเป็นตัวเปิดปิดไม่ให้กรดไหลย้อนเนี่ยไหลขึ้นมาได้ครับกล้ามเนื้อหูรูดครับไอ้กล้ามเนื้อหูรูดเนี่ยสำหรับคนที่ป่วยเป็นโรคนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับกับกล้ามเนื้อหูรูด มันเสื่อมครับมันทำงานได้แย่ครับเพราะมันสัมผัสกับน้ำย่อยเป็นเวลานานเพราะน้ำย่อยของเราเนี่ยเป็นกรดแก่เป็นกรดเข้มข้นมันจะกัดครับและมันจะทำให้กล้ามเนื้อหูรูดเนี่ยทำงานได้น้อยลงแล้วก็เสื่อมไปเรื่อยๆครับถ้าเราปล่อยให้น้ำย่อยสัมผัสกับกล้ามเนื้อหูรูดนี้ทุกๆวันแล้วก็นานขึ้นนานขึ้นมันก็จะสามารถทำให้น้ำย่อยเนี่ยไหลทะลักขึ้นมาตามทางหลอดอาหารและก็ทำให้เราเนี่ยปวดแสบปวดร้อนมากๆเลยนะครับผมสรุปมีอยู่2สาเหตุนะครับสาเหตุแรกเลยคือระบบย่อยอาหารไม่ดีครับเวลาเรากินอะไรเข้าไปก็ตามนะครับมันจะ อืดระบบเนี่ยมันย่อยไม่ดีครับแล้วมันก็จะไอสิ่งที่เรากินไปเนี่ยมันก็จะอืดล่องลอยอยู่ในกระเพาะบวมอยู่ในกระเพาะครับแล้วมันก็ทำให้โอกาสที่น้ำย่อยเนี่ยมันไหลทะลัก และสัมผัสกับกล้ามเนื้อหูรูดเนี่ยมันก็ได้ง่ายขึ้น และสาเหตุที่2ครับที่ทำให้กล้ามเนื้อหูรูดเสื่อมครับก็คือแรงดันที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราซึ่งไอแรงดันเนี่ยจะมีอยู่2ส่วนที่ทำให้ร่างกายเกิดแรงดันที่เกิดขึ้นได้เยอะครับเหตุผลแรกก็คือคนท้องครับคนที่กำลังท้องอยู่ตั้งครรภ์อยู่เนี่ยในช่องท้องเนี่ยเรามีเด็กอยู่นะครับมันก็จะไปเบียดครับทำให้ กระเพาะอาหารเนี่ยถูกเบียดและทำให้มีแรงดันเพิ่มขึ้นคนที่กำลังตั้งท้องอยู่ ไม่ต้องตกใจนะครับเราทุกคนจะมีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดเป็นโรคกรดไหลย้อนได้อยู่แล้วทีนี้อีกสาเหตุหนึ่งนะครับก็คือ ไอแรงดันตรงนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันถูกส่งมาจากลำไส้ครับ ลำไส้เนี่ยจะเป็นตัวปล่อยแก๊สหรือแรงดันเนี่ยมาที่กระเพาะอาหารได้ดีมากๆเลยครับและแรงดันที่เกิดขึ้นจากในลำไส้เนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงครับมันเกิดขึ้นจากอุจจาระตกค้างครับใครก็ตามนะครับที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกถ่ายไม่สุดนะครับทิ้งไว้ ไปนานๆนะฮะไออุจจาระที่ตกค้างอยู่ลำไส้นี้นะครับ มันจะก่อให้เกิดจุลินทรีย์ตัวไม่ดีครับและไอจุลินทรีย์ตัวไม่ดีนี่นะครับมันจะปล่อยแก๊สพิษออกมานะครับไอแก๊สพิษเนี่ยผมเรียกว่าแรงดันแล้วกันนะฮะมันก็จะไหลย้อนขึ้นมานะครับมันจะไหลย้อนขึ้นมาตามทางลำไส้เล็กนะครับแล้วขึ้นมาที่กระเพาะ อาหารครับและมันก็ไหลย้อนขึ้นมาตามทางเดินอาหารครับและมันไม่ได้ไหลย้อนขึ้นมาอย่างเดียวมันยังนำพาน้ำย่อยละอองของน้ำย่อยกระเพาะอาหารไหลขึ้นมาด้วยครับ และมันไม่ได้ทำให้กล้ามเนื้อหูรูดนี้เสื่อมอย่างเดียวละมันยังไปทำลายตรงเยื่อบุตามทางเดินหลอดอาหารอีกด้วยปัจจัยใส่ภายนอกร่างกายผมสรุปเอาแบบเข้าใจง่ายมากเลยมีอยู่3เรื่อง3ประเด็นหลักๆ 1. ความเครียดครับพอร่างกายเราเกิดความเครียดร่างกายเราก็เกิดกระบวนการอักเสบอวัยวะรวมถึงเซลล์ต่างๆก็จะทำงานได้เสื่อมถอยลงรวมถึงกระเพาะอาหารและลำไส้ครับเป็นโรคกรดไหลย้อนได้ง่ายขึ้นครับสาเหตุที่2ครับก็คือในเรื่องของพฤติกรรมการกินอาหารที่เปลี่ยนไปครับผมสรุปมีอยู่2ข้อเลยเรื่องของพฤติกรรมการกินอาหารที่เปลี่ยนไปนะครับ1ครับในเรื่องของการกินอาหารไม่ตรงเวลานอกจากกินอาหารไม่ตรงเวลาทำให้กรดที่หลั่งออกมาไปย่อยไปทำให้กระเพาะเนี่ยมันเกิดบาดแผลทำให้เป็นโรคกระเพาะแล้วเนี่ยมันยังส่งผลทำให้คนที่กินอาหารตอนเลิกทำงานแล้วก็ไปนอนทันทีเนี่ย มันก็จะส่งผลทำให้น้ำย่อยเนี่ยฮะมันไปสัมผัสกับกล้ามเนื้อหูรูดเนี่ยได้ง่ายขึ้นเราลองนึกดูนะครับถ้าเกิดเรานอนเป็นไงฮะน้ำย่อยเนี่ยมันก็จะมีโอกาสไปสัมผัสตรงกล้ามเนื้อหูรูดเนี่ยได้ง่ายขึ้นถูกไหมฮะเราก็จะมีโอกาสป่วยเป็นโรคกรดไหลย้อนได้ง่ายขึ้นจริงๆแล้วเวลาเราทุกครั้งที่เรากินอาหารกินข้าวนะครับเราต้องเว้นช่วงไว้ประมาณ4ชั่วโมงอย่างน้อยๆนะครับ4ชั่วโมงนะครับให้กระเพาะอาหารได้ย่อยนะครับถึงจะไปนอนได้นะครับสาเหตุที่2นะครับเรื่องของการกินอาหารที่เปลี่ยนไปก็คือรูปแบบการกินอาหารครับปัจจุบันเรานิยมกินอาหารสำเร็จรูปครับและอาหารสำเร็จรูปมันย่อยยากครับกระเพาะอาหารจะทำงานหนักมากยิ่งใครก็ตามกินอาหารสำเร็จรูปติดต่อกันทุกวันทุกมื้อเลยลองนึกดูนะฮะกระเพาะทำงานย่อยหนักมากทำงานหนักมากสุดท้ายมันก็เสื่อมครับพอกระเพาะเสื่อมก็จะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคกรดไหลย้อนได้ครับและอาหารสำเร็จรูปมีอะไรบ้างครับเช่นไส้กรอกฮอทดอก พิซซ่าแฮมเบอร์เกอร์พวกนี้ ถือเป็นอาหารที่ย่อยยากหมดเลย เหตุผลที่3ใส่ที่3ครับก็คืออาการท้องผูกถ่ายไม่สุดจะเป็นสาเหตุหลักเลยนะครับที่จะทำให้เกิดโรคกรดไหลย้อนครับหรือบางใครก็ตามที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็เป็นคนนึงถ่ายทุกวันนะแต่ไอ้ถ่ายทุกวันนั้นน่ะเราต้องถ่ายให้สุดนะต้องไม่มีอุจจาระตกค้างในลำไส้นะครับรู้สึกทุกครั้งที่ถ่ายเนี่ยท้องยังแข็งอยู่หรือตื่นนอนมาท้องยังป่องอยู่รู้สึกยังอึดอัดแน่นท้องอยู่นั่นหมายความว่าเรายังถ่ายไม่สุดครับยังมีอุจจาระตกค้างที่ลำไส้อยู่เยอะครับและปัญหาที่จะตามมาคืออะไรครับอุจจาระที่ตกค้างเนี่ยในลำไส้เนี่ยมันจะก่อให้เกิดจุลินทรีย์ตัวไม่ดีมันจะปล่อยแก๊สพิษออกมาไอ้แก๊สพิษเนี่ยผมเรียกว่าแรงดันหรือลมครับไอ้แรงดันหรือลมเนี่ยมันจะไหลย้อนขึ้นไปครับมันจะไหลย้อนขึ้นมาตามลำไส้แล้วก็มาที่กระเพาะมันก็เอาพาน้ำย่อยไหลย้อนขึ้นไปตามทางเดินอาหารนี่ฮะนี่ฮะก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคกรดไหลย้อนไงครับพอเป็นเรื้อรังมันไหลย้อนขึ้นมาตรงนี้ฮะตรงหน้าอกแล้วมาตรงคอเป็นไงฮะมันก็ไอ้น้ำย่อยเนี่ยมันก็มีโอกาสเล็ดลอดไปที่หลอดลมมันก็จะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุทำให้เกิดอาการไอเรื้อรังนั่นเองสำหรับบางคนบอกว่าเฮ้ยเรามีอาการไอแล้วมันเกี่ยวยังไงกับโรคกรดไหลย้อนนี่ฮะเกี่ยวเลยเพราะไอ้ลมตัวเนี้ยมันเอาน้ำย่อยขึ้นมาและไอ้ลมตัวนี้อีกเช่นกันลมตัวเนี้ยมันจะวิ่งไปทั่วร่างกายเลยมันจะไปกดทับเส้นประสาทกดทับกล้ามเนื้อทำให้เรามีอาการปวดหลังปวดไหล่นะครับมีอาการฉี่บ่อยเพราะมันกดทับกระเพาะปัสสาวะนั่นเองนะครับมีอาการเวียนศีรษะเลือดไหลเวียนไม่ดีมันก็ทำให้ร่างกายอ่อนแอไปนะครับนี่คืออาการของ คนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนที่เกิดจากลมหรือคนที่มีปัญหาเรื่องลำไส้นั่นเองถ่ายไม่สุด3เหตุผลหลักๆด้วยกันกรดไหลย้อนที่คนไทยไม่รู้และเข้าใจผิดมานานคืออะไรยกตัวอย่างผมเลยนะครับผมจบเภสัชมาแต่เชื่อไหมครับเป็นอะไรที่ตลกมากครับเมื่อก่อนเนี่ยถามเพื่อนๆนะลองคิดตามนะเวลาที่เรากินข้าวหรือเรารู้สึกว่าอาหารย่อยไม่ดีอ่ะเรารู้สึกเราแน่นเราผะอืดผะอมเราจุกอ่ะเรารู้สึกเลยว่ากรดในกระเพาะมันเยอะเกินไปแล้วมันทำให้อาหารเนี้ยย่อยไม่ดีเราก็กินยาลดกรดเป็นความเชื่อที่ผิดมหันต์เลยนะครับผิดหลักเลยครับยิ่งทำให้ อาการกรดไหลย้อนเนี่ยยิ่งแย่ลงครับเพราะการที่กินยาลดกรดเข้าไปนะครับมันจะยิ่งทำให้กระเพาะเราเนี่ยทำงานได้แย่ลง เหตุผลเพราะอะไรครับกระเพาะอาหารเราเนี่ยมีสภาวะความเป็นกรดแก่ครับหรือพูดง่ายคือมี pH 1 ถึง 3 มันจะช่วยอยู่3เรื่องหลักๆด้วยกัน 1 หน้าที่ของมันก็คือย่อยโปรตีนครับ ย่อยอาหารที่เรากินเข้าไปอันที่2ดูดซึมแร่ธาตุต่างๆ ที่จำเป็นกับร่างกายอันที่3ครับฆ่าเชื้อโรคครับอาหารที่เรากินเข้าไปนะครับ โดยที่ไม่ทำให้เราท้องเสียนะฮะก็คือไอ้น้ำย่อยเนี่ยเป็นตัวฆ่าเชื้อแบคทีเรียไม่ทำให้เราเกิดอาการท้องเสียนั่นเองนี่คือ3หน้าที่หลักๆของ น้ำย่อยในกระเพาะอาหารที่เป็นกรดแก่ แต่วันนี้เราเข้าใจผิด หรือแม้กระทั่งบางทีเราไปหาหมอไปคลินิกไปโรงพยาบาลเป็นไงครับหมอจ่ายยาลดกรดมาโดยเฉพาะยาน้ำผมบอกเลยนะฮะวันนี้ฟังผมนะครับให้หยุดกินยาลดกรดโดยเฉพาะยาน้ำเด็ดขาดครับยาลดกรดมันเป็นด่างแก่ครับหรือพูดง่ายคือมันมี pH เป็น 9 เราแสบท้องเรากำลังแบบจุกแน่นเรากินยาลดกรดเข้าไปปุ๊บไอ้ด่างตัวเนี้ยมันจะไปทำให้กรดแก่ในกระเพาะอาหารเนี่ยมันเสียสมดุลไปพูดง่ายคือตัวเลขจาก1 3เนี่ยเปลี่ยนไปอาจจะเป็น4เป็น5เป็น6เป็นไงฮะอาการที่คุณแสบร้อนอาการที่คุณรู้สึกย่อยไม่ดีเนี่ยมันจะหายไปตอนนั้นครับตอนที่กินแต่หลังจากนั้นฮะมันจะยิ่งแย่ขึ้นครับอาการจะยิ่งหนักลงครับเพราะมันกำลังทำให้สมดุลความเป็นกรดแก่ในกระเพาะหรือในน้ำย่อยเนี่ยมันเสียไปนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนั้นถ้าทุกคนลองสังเกตนะเรากินอะไรไปนะอืดแน่นจุกมากกว่าเดิมอีกครับทุกคนฟังผมแล้วต้องหยุดกินยาลดกรดโดยเฉพาะยาน้ำเลยนะครับเพราะส่วนประกอบของยาน้ำยาลดกรดเนี่ยฮะมันมีส่วนประกอบที่เรียกว่าโซเดียมไบคาร์บอเนตหรือที่เรียกว่าเบกกิ้งโซดาเบกกิ้งโซดาเนี่ยเป็นด่างแก่เลยครับเป็นเหมือนเรากินระเบิดเวลาเข้าไปเลยนะครับไป bomb กระเพาะอาหารตัวเองครับโอ้โหหนักเลยทีนี้พอเราเข้าใจแล้วมาเข้าถึงโรคกรดไหลย้อนเนี่ยเราจะต้องดูแลรักษาและป้องกันยังไงบ้าง โรคกรดไหลย้อนเนี่ยนะฮะผมแบ่งเป็น3ระยะระยะแรกเลยคือระยะที่1ระยะที่1เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับกระเพาะอาหารอย่างเดียวครับเพราะกระเพาะอาหารเนี่ยน้ำย่อยเนี่ยมันทำงานไม่ดีครับมันย่อยอาหารไม่ดีอาการของคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนระยะที่1เนี่ยจะมีอาการอะไรบ้างครับจุกแน่นท้องครับกินอาหารแล้วรู้สึกไม่ย่อยครับจะผะอืดผะอมครับจะมีอาการแสบที่กระเพาะอาหารและก็แสบตรงหน้าอกครับเพราะกรดมันไหลย้อนขึ้นมานะครับเพราะเนี้ยใครก็ตามที่มีอาการตรงนี้นะครับเราเป็นโรคกรดไหลย้อนระยะที่1ส่วนวิธีการดูแลรักษาผมบอกเลยไม่ยากครับมันจะมีอยู่2ส่วนด้วยกัน1ส่วนแรกเลยก็คือมันเป็นแผลที่กระเพาะอาหารเราทำไงครับเราต้องรักษาแผลที่กระเพาะอาหารก่อนวิธีการรักษาแผลกระเพาะอาหารวันนี้ผมแนะนำนะฮะให้กินกล้วยน้ำว้าดิบกินเช้ากลางวันเย็นเลยก่อนอาหาร30นาทีกล้วยน้ำว้าดิบเนี่ยฮะมันจะดีมากมันจะมีสารอยู่2ตัวครับสารตัวแรกที่เรียกว่าแทนนินมันจะยับยั้งการเจริญเติบโตหรือฆ่าเชื้อแบคทีเรียดีมากครับและสารอีกตัวหนึ่งคือสารเซโรโทนินมีฤทธิ์กระตุ้นให้กระเพาะอาหารเนี่ยหลั่งเยื่อเมือกออกมาซึ่งไอ้เมือกเนี่ยมันจะไปเคลือบตรงกระเพาะอาหารมันจะไป healing ไปรักษาแผลในกระเพาะอาหารและไปลดการเสียดสีการเสียดทานและลดการแสบในกระเพาะอาหารได้อีกด้วยสมุนไพรอีกตัวหนึ่งที่ผมจะแนะนำนะครับก็คือขิงหรือขมิ้นชันแต่ถ้า2ตัวนี้ถ้าให้ผมแนะนำนะครับผมแนะนำให้กินขิงครับเพราะว่า ขมิ้นชันเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติละลายน้ำได้ยากเพราะเนี่ยโอกาสที่จะดูดซึมที่จะเข้าไปช่วยรักษาแผลหรือไปกระตุ้นน้ำย่อยต่างๆเนี่ยมันไม่ดีครับไม่ดีเท่ากับน้ำขิง คุณสมบัติของขิงเนี่ยดีมากนอกจาก healing รักษาแผลในกระเพาะอาหารและตรงหูรูดแล้วเนี่ยเพิ่มนะครับการขจัดเอาอาหารที่อยู่ในกระเพาะอาหารเนี่ยออกจากกระเพาะอาหารให้เร็วที่สุด ถ้าวันนี้เรากินอาหารแล้วกระเพาะอาหารเนี่ยสามารถเอาอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยไหลลงไปสู่ลำไส้เล็กได้เร็วเนี่ยมันก็จะทำให้โอกาสเกิดโรคกรดไหลย้อนเนี่ยก็ได้ยากขึ้น ขิงผมแนะนำนะให้เราทานเช้ากลางวันเย็นได้เลยครับเป็นน้ำขิงหรือเป็นขิงที่จะใช้ในการประกอบอาหารให้เรากินเข้าไปเลยนะครับดีมากๆนะครับ ทีนี้พอเรารักษาแผลในกระเพาะอาหารแล้ว ทีนี้เราก็ต้องมาเพิ่มกระตุ้นให้น้ำย่อยในกระเพาะอาหารเนี่ยทำงานได้ดีนะครับให้เราทาน Apple Cider Vinegar ครับซึ่งเป็นต้องบอกว่าเป็นน้ำส้มสายชูหมัก มันเป็นฤทธิ์กรดอ่อนๆนะครับนะฮะให้เราทานก่อนอาหารนะครับอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะครับโดยทาน 1 ช้อนโต๊ะผสมน้ำ1แก้วนะครับผมไม่แนะนำให้ทานโดยตรงนะครับให้ทานผ่านหลอดนะครับหลอดดูดน้ำนะครับเพราะว่ามันจะมีฤทธิ์ความเป็นกรดเดี๋ยวมันจะไปทำลายสารเคลือบฟันของเราได้นะครับพอเราทาน apple cider ติดต่อกัน ระบบย่อยอาหารของกระเพาะอาหารเนี่ยเราก็จะสามารถทำงานได้ดีครับโอกาสที่น้ำย่อยเนี่ยมันจะทะลักไหลเข้าไปสัมผัสตรงกล้ามเนื้อหูรูดเนี่ยมันก็จะลดลงนั่นเองแค่นี้เองง่ายมากการที่เรามีอาการท้องผูกหรือถ่ายไม่สุดและมีอุจจาระตกค้างเนี่ยมันจะทำให้ก่อให้เกิดจุลินทรีย์ตัวไม่ดีแรงดันหรือแก๊สพิษเกิดขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นไอแรงดันหรือแก๊สพิษเนี่ยมันก็จะไหลย้อนขึ้นไปซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดโรคกรดไหลย้อนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามที่เป็นโรคกรดไหลย้อนที่ระยะที่2นะครับวิธีการดูอาการนะคือจะรู้สึกว่ามีลมเยอะจะมีอาการแน่นท้องป่องอยู่ตลอดเวลาเลยตื่นเช้าขึ้นมาก็ท้องป่องนะครับถ่ายไม่สุดท้องผูกนะครับใครก็ตามมีอาการแบบนี้นะครับรวมกับโรคกรดไหลย้อนระยะที่1มีการแสบอาหารไม่ย่อยนะครับนั่นหมายความว่าเรากำลังเป็นโรคกรดไหลย้อนระยะที่2ครับส่วนวิธีการดูแลรักษาครับก็ไม่ยากครับเพราะมันมีสาเหตุมาจากเรื่องของอุจจาระตกค้างเพราะฉะนั้นเราต้องรีบกำจัดอุจจาระที่ตกค้างอยู่ในลำไส้ให้เร็วที่สุดครับซึ่งมันก็จะมีหลายวิธีบางคนอาจจะกินมะขามแขกกินส้มแขกหรือกินธรณีสันตคาตก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเลยแต่ถ้าถามผมนะการที่อุจจาระตกค้างเป็นระยะเวลานานเนี่ยผมอยากเอาให้มันออกให้หมดเลยก็คือเอาวิธีที่ง่ายที่สุดและปลอดภัยครับก็คือใช้ยาสวนทวารครับสำหรับผู้ใหญ่ครับเราสวนทวารนะครับติดต่อกันสัก3วัน4วัน5วันครับจนเรารู้สึกว่าอุจจาระตกค้างในลำไส้เนี่ยมันออกไปหมดละวิธีการดูว่ามันจะออกไปหมดได้ยังไงนะครับก็คือเราต้องรู้สึกว่าเราไม่แน่นท้องจับที่ท้องไปกดไปเรารู้สึกว่าท้องไม่ป่องท้องไม่แข็งตื่นเช้าขึ้นมาท้องไม่ป่องก็คือท้องยุบอย่างเงี้ยแสดงว่าอุจจาระเนี่ยมันไม่ตกค้างแล้วพอเราสามารถกำจัดสาเหตุของแก๊สหรือลมได้แล้วนะครับหาวิธีในการดูแลรักษาลำไส้ ให้มันไม่มีปัญหาเรื่องท้องผูกอีกไม่มีปัญหาเรื่องอุจจาระตกค้างอีกวิธีการดูแลรักษาคือเติมโปรไบโอติกครับหรือเติมจุลินทรีย์ตัวดีเข้าไปซึ่งในท้องตลาดก็มีอยู่หลายแบบอาจจะเป็นโยเกิร์ตที่มีจุลินทรีย์ที่มีชีวิตก็ได้นะครับแต่ถ้าที่ผมแนะนำนะครับอาจจะเป็นอาหารเสริมที่เขาเขียนว่าเป็นโปรไบโอติกนะครับให้เราไปหาซื้อทานมาแล้วก็ทานต่อเนื่องเลยนะครับบางคนอาจจะถามผมว่าต้องกินกี่เดือนผมบอกว่าตอบไม่ได้แต่ละคนไม่เหมือนกันให้กินจนกว่าเราไม่มีปัญหาเรื่องท้องผูกหรือถ่ายไม่สุดอีกแล้วก็หยุดทานได้และก็ต้องรักษาเลยครับต้องรักษาโรคกรดไหลย้อนระยะที่1ด้วยสำหรับคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนที่2นะครับก็คืออย่าลืมนะฮะอย่าลืมกินกล้วยดิบน้ำขิงกินเยอะๆกินทุกวันเลยรวมถึงกินอะไรฮะ apple cider vinegar ครับกินก่อนอาหารหรือบางคนอ๋อผมลืมพูดไปสำหรับบางคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยกิน apple cider vinegar แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแสบท้องวิธีการจัดการครับก็คือให้กินพร้อมอาหารครับกินตอนกินข้าวแล้วกิน apple cider ไปเลยให้เรากินจนกว่าระบบย่อยอาหารเราจะเป็นปกติครับง่ายมาก 1 2 ไม่ยากเลยครับโรคกรดไหลย้อนระยะที่ 3R อันนี้จะยากนิดนึงเพราะว่ามันเป็นระยะที่1และที่2รวมกับระยะที่3และที่3คืออะไรเป็นระยะที่ร่างกายขาดสารอาหารครับเลือดไม่มีสารอาหารที่ดีพอครับเพราะอะไรครับเพราะคนที่เป็นระยะ1ระยะ2และเป็นระยะนานระยะเวลานานมันทำให้คนไข้เนี่ยกินอะไรไม่ค่อยได้นะครับโดยเฉพาะโปรตีนเพราะเนี่ยร่างกายจะขาดสารอาหารติดต่อกันเป็นเวลานานมันเลยทำให้ร่างกายอ่อนเพลียพอร่างกายอ่อนเพลียปุ๊บนะครับมันก็จะเกิดโรคนู้นโรคนี้ตามมาเยอะมากนะครับและอาการโรคกรดไหลย้อนที่3มีอะไรบ้างมีอาการนอนไม่หลับนะมีอาการปวดหัวรุนแรงคลื่นไส้อาเจียนนะครับสมองตื้อเพลียตลอดจุกแน่นหน้าอกบางทีจุกแน่นขึ้นมาถึงลำคอเลยกลืนอาหารไม่ลงแล้วก็คนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนที่3เนี่ยจะมีอาการเครียดมากครับเป็นโรคกรดไหลย้อนมาเป็นระยะเวลานานเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีความเครียดสะสมบางคนเป็นถึงขนาดเป็นโรคแพนิคตามมาเลยนะครับเราต้องเข้าใจก่อนเพราะคนเป็นโรคระยะที่3นี่คือกำลังขาดสารอาหารเราก็ต้องเติมสารอาหารเข้าไปเราจะเติมอะไรดีล่ะก็คือเติมสารอาหารทางการแพทย์ที่มีขายอยู่ตามร้านขายยาทั่วไปหรือธัญพืชหรืออะไรครับโปรตีนแบบสำเร็จรูปโปรตีนชงนั่นเองเราก็ไปหาซื้อมาทานได้เลยนะครับอาหารเสริมพวกสาหร่ายเกี๊ยวทองอะไรก็ได้ครับที่จะเป็นตัวเพิ่มเลือดนะครับหรืออาจจะเป็นยาก็ได้ครับเช่นยาโอบิมินสำหรับคนท้องกินก็คือบำรุงเลือดอันนี้เราก็สามารถหาซื้อมาทานได้นะครับปลอดภัยไม่มีอันตรายอะไรเลยนะครับเรากินจนกว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเลือดลมดีเรารู้สึกว่าเรามีพละกำลังเพิ่มขึ้นฟื้นตัวจากอาการโรคกรดไหลย้อนได้ดีโดยเฉพาะแผลที่เกิดขึ้นในกระเพาะอาหารและก็ตามหลอดอาหารนั่นเองนะครับคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนที่3เนี่ยนอกจากขาดสารอาหารพอเราเติมสารอาหารไปปุ๊บแล้วเนี่ยเรายังต้องมารักษาอาการอีกหนึ่งอาการที่สำคัญมากก็คือโรคเครียดครับเพราะคนที่เป็นระยะที่3เนี่ยจะมีความเครียดมีความวิตกกังวลสูงมากเป็นแพนิคเลยมือสั่น เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะฮะเหงื่อออกเยอะปวดหัววิงเวียนมึนทั้งวัน ท้องไส้ปั่นป่วนนะครับแล้วก็วิตกกังวลนะครับกลัวเป็นโรคร้ายแรงกลัวตายนะครับสมุนไพรที่ผมแนะนำให้ไปหาซื้อมาทานเลยนะครับสำหรับคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนที่3นะครับเช่นใบบัวบก 2 น้ำมะตูมนะครับน้ำมะกรูดนะครับรวมถึงคาโมไมล์นะครับแต่สมุนไพรที่ดีที่สุดที่ผมอยากแนะนำและให้พี่ๆเพื่อนๆเนี่ยหาซื้อมาทานเลยนะครับก็คือ มิ้นท์ครับดีมากครับหรือพูดง่ายคือสาระแหน่นั่นเองเปปเปอร์มินต์ที่เป็นสารสกัดได้จากสาระแหน่เนี่ยที่เรียกว่าเปปเปอร์มินต์เนี่ยคุณสมบัติในการคลายเครียดได้ดีมากพอเราได้กลิ่นเปปเปอร์มินต์เนี่ยเราก็จะรู้สึกผ่อนคลายรู้สึกคลายเครียดแล้วและพอเรากินเข้าไปนะฮะเราจะรู้สึกเลยว่าร่างกายเนี่ยมันจะคลายกล้ามเนื้อได้ดีมากมันจะลดการหดเกร็งได้ดีมากครับเพราะเนี่ยระบบต่างๆในร่างกายเราเนี่ยก็จะทำงานได้ดีขึ้นแนะนำเลยคือเปปเปอร์มินต์ให้หาซื้อมาทานครับอาจจะเป็นในรูปแบบของชาชงนะครับให้เรากินจิบทั้งวันเลยครับตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการคลายเครียดลดการหดเกร็งของกล้ามเนื้อได้ดีมากและสิ่งที่สำคัญที่สุดของเปปเปอร์มินต์คืออะไรรู้ไหมฮะระบายลมครับมันจะขับลมได้ดีมากอย่าลืมนะฮะสาเหตุที่สำคัญของการเกิดโรคกรดไหลย้อนคืออะไรครับลมในร่างกายมันเยอะมากครับเปปเปอร์มินต์มีคุณสมบัติในการขับลมที่ดีที่สุดแล้วครับและปลอดภัยไม่อันตรายเลยต้องทานครับยังมีสมุนไพรอีกตัวหนึ่งที่ช่วยในการกระตุ้นในการควบคุมและการทำงานของระบบประสาทได้ดีเพราะคนกลุ่มนี้เครียดมากเพราะเนี่ยหัวจะมึนจะเหนื่อยจะแบบตลอดเวลาเลยสมุนไพรกลุ่มนี้ก็คือได้แก่โสมครับไม่ว่าจะเป็นโสมเกาหลีโสมจีนนะครับทานได้หมดเลยรวมถึงพวกเห็ดหลินจือหาซื้อมาทานได้เลยพวกนี้จะสามารถกระตุ้นทำให้เราสามารถควบคุมการทำงานของระบบประสาทสมองได้ดีมากครับถ้าทำแบบนี้นะอาการต่างๆเขาก็จะดีขึ้นแต่อย่าลืมนะฮะเราต้องทำควบคู่กับกรดไหลย้อนระยะที่1กับระยะที่2ด้วยถูกไหมฮะเพราะคนที่เป็นกรดไหลย้อนระยะที่3เนี่ยคือมันรวมหมดเลยตั้งแต่1 2 3เพราะนี้เราต้องรักษาทั้ง1 2และก็3พร้อมๆควบคู่กันไปครับเพราะเนี้ยถ้าเราทำตามวิธีนี้นะครับกรดไหลย้อนนะครับสามารถหายขาดได้ครับ